นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ เป็นโอกาสอันดี เราทุกคนได้มาถึงสถานที่ วิเวก ภาวนา คือถ้ำผาปล่องนี้ เป็นถ้ำที่เรียกว่าไม่ใช่คนเราแต่งขึ้น มันเป็นถ้ำธรรมชาติ มันเป็นเอง ไม่ใช่มนุษย์คนไหนมาสร้างมาทำเรียกว่าธรรมชาติ สร้างมา ให้เป็นถ้ำผาปล่อง ให้เป็นปล่องทะลุไว้ ให้อากาศมันดีๆ แล้วก็ ถ้ำนี้นั้นมันผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งสี่พระองค์ เพราะว่าถ้ำนี้มันสร้างขึ้นมาตั้งแต่ โลกเรายัง จมน้ำอยู่เป็นมหาสมุทร น้ำในมหาสมุทรเมื่อมันอยู่นานที่สุดจนนับไม่ได้มันก็ตกตะกอน ธาตุปูนธาตุหินมันก็จับกันเข้า เลยกลายมาเป็นถ้ำเป็นภูเขาให้เราท่านทั้งหลายได้เห็น ที่ใดมันเป็นถ้ำมนุษย์ก็มาสร้างมาทำมาอาศัย ไม่ว่ายุคใดสมัยใด เมื่อศาสนาพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ สาวกของพระพุทธเจ้ากุกุสันโธท่านก็มาภาวนาที่นี่เหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโกนาคมโนมาตัดสาวกของพระเจ้าโกนาคมโนก็มาภาวนา พระเจ้ากัสสโปมาตรัส สาวก ของพระเจ้ากัสสโปอุบาสกอุบาสิกาก็มาภาวนา มาถึงศาสนาพระเจ้าโค ก็มีมาจัดมาทำอย่างนี้แหละ แต่ว่าสถานที่เช่นนี้นั้นเมื่อคนเรานั้นมันตายเป็นมันไม่ใช่อยู่เหมือนหินเหมือนถ้ำ <coughs> สิ่งที่ท่านจัดท่านทำไว้มันก็หมดไปเป็นดินไป ต้นไม้มันก็ได้ปุ๋ยได้อาหารซากมนุษย์บ้างซากสัตว์บ้างมันก็เกิดขึ้นมาเป็นป่าเป็นดงอย่างเราเห็น มาบัดนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มาสู่สถานที่อันนี้แล้ว เป็นสถานที่เราจะต้องนั่งปฏิบัติบูชาภาวนาพุทโธในใจ ทำไมเล่าจึงให้ภาวนาพุทโธก็เพราะว่าในพุทธศาสนาไม่ว่าศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ก็มีพระพุทธเจ้าบำเพ็ญโพธิญาณมาสี่อสงไขยแสนมหากัปบ้างแปดอสงไขยแสนมหากัปบ้างสิบหกอสงไขยแสนมหากัปบ้าง เมื่อบารมีเต็มแล้วก็มาตรัสรู้ ในโลก เมื่อตรัสรู้ในโลกแล้วก็เป็นธรรมเนียมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คือสั่งสมอบรมมาเพื่อ ตัวเองก็คือได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าละกิเลสความโกรธละกิเลสความโลภความหลง ให้หมดไปสิ้นไปแล้วพร้อมทางวาสนา ก็เกิดมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนา ตั้งอกตั้งใจสอน การฟังธรรมในทางพุทธศาสนาจึงมีเป็นประเพณีมา คือว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้น เมื่อได้ตรัสรู้แล้วไม่เอาความสุขสะดวกสบายแก่แต่พระองค์เอง ทรงมีความเมตตาแก่มนุษย์แม้สัตว์สิ่งเดรัจฉานพระองค์ก็มีความเมตตา จึงมีพุทธกิจ ห้าประการประจำชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ เมื่อได้ตรัสรู้แล้วจะต้องมี พุทธกิจห้าประการ พุทธกิจห้าประการนั้นได้แก่อะไร คือว่าตอนเช้าพระองค์ก็ โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต เรียกว่ามีกิจประจำอยู่ถ้าไม่ได้ รับนิมนต์ไปที่ไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ไปโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต และพระพุทธเจ้านั้นมันมีพิเศษหลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะแล้วคือว่ารัศมีหกประการ เป็นพิเศษ เป็นสีแสง สว่างข้างละวาละวา ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปไหนรัศมีหกประการนั้นก็สว่าง ถ้ากลางคืนก็ไม่ต้องไปจุดไฟฉายไฟธรรมดาเหมือนพวกเรา แสงสว่างนั้น เป็นธาตุโลกชนิดหนึ่งแต่ว่ามันมีขึ้นมาสำหรับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลก รัศมีหกประการนั้นก็อยู่ในโลกนี่แหละ แล้วก็เข้ามา เสริมสร้างบารมีของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปไหนคนทั้งหลาย ก็จะเห็นรัศมีหกประการ เมื่อเห็นรัศมีหกประการแล้วก็ เกิดศรัทธาธรรมดาคนเราถ้าเห็นสิ่งใดดีมันก็เกิดดีอกดีใจขึ้นมา ความเชื่อความเลื่อมใสในใจมนุษย์สมัยนั้นเมื่อได้เห็นพระพุทธเจ้า ก็เกิดความปีติยินดีว่ามนุษย์นี่มันมีมนุษย์พิเศษ สิ่งที่คนอื่นมนุษย์ทั่วไปไม่มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามี เพียงได้เห็นได้กราบไหว้บูชาก็เป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ถ้าเกิดแตกตายไปเวลานั้นก็ไปสู่สวรรค์เทวโลกเป็นเทวดาได้ ยิ่งได้ทำบุญให้ทานได้ใส่บาตรพระพุทธเจ้า จะเป็นข้าวอาหารอะไรก็ตาม สมัยพระองค์ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็คือว่าเสวยอาหารฉันบิณฑบาตฉันข้าวกินข้าวเหมือนคนเรานั่นแหละ เพราะว่าร่างกายพระพุทธเจ้าก็เป็นร่างกายมนุษย์ ถ้าไม่มีข้าวสุกก็อยู่ไม่ได้ เมื่อญาติโยมสมัยนั้นผู้ใดมีศรัทธาก็ใส่บาตรไม่ใช่ตักบาตรตักบาตรนั้นเวลาท่านเปิดแล้วเข้าเต็มบาตรท่านเราก็ตักเอาตักเอา อันนี้ใส่บาตรมีอะไรก็ใส่ถวายท่าน เพราะท่านยังเสวยอาหารได้อยู่ ทีนี้คนเรามันก็คิดเลยไปแม้พระองค์ท่านไม่มีร่างกายแล้ว นิพพานไปแล้ว แล้วก็ยังมี ถวายเข้าอยู่อีก ถวายเข้าพระความจริงพระท่าน ไม่เกี่ยวแล้วเข้าสุข มันเป็นปฏิกูลอันหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราถวายดอกไม้ธูปเทียนของหอมก็พอแล้ว ยังจัดสำหรับกับข้าวอีก ดีไม่ดีก็เปื้อนเปื้อะเลอะเทอะหน้าพระ ให้เราคิดให้ดีว่าสมัยก่อนนั้นเพิ่นถวายเข้าพระนะหมายความว่าพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเราใส่บาตรนั่นก็ถวายเข้าพระ ถวายเข้าพระพระสงฆ์ไปบิณฑบาตก็ใส่บาตรให้ท่านตามกำลังศรัทธา อันนั้นแล้วแล้วถวายเข้าพระเมื่อร่างกายของท่านไม่มีแล้วเราก็ไม่ต้องเกี่ยว บูชาอย่างอื่นต่อไป อันนี้ให้เราภาวนาดูให้รู้แจ้งภายในจิต จิตที่พระพุทธเจ้าแล้วว่าภพบันเหปิณฑปาตัญจะตอนเช้าพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต สายันเหธรรมเทสนังคือว่าตอนบ่ายบ่ายเย็นเย็น สมัยพระพุทธเจ้าของเรายังมีพระชนชีพอยู่ อย่างว่ากรุงสาวัตถีก็มีวัด เชตวันมหาวิหาร อนาถปิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวายพระพุทธเจ้าก็อยู่จากนาจากนั้นไปเมืองก็ไม่ไกลในราวห้าร้อยสั่วขาธนู หรือว่าห้าร้อยวา เวลาเย็นเย็นบ่ายบ่าย ผู้ใดว่าง เท่าพญามหากษัตริย์เศรษฐีมหาเศรษฐีจนลงมาถึงคนธรรมดาสามัญ ใครว่างเวลาบ่ายสี่บ่ายห้าจนถึง ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนั้นก็ไปสู่วิหาร เมื่อญาติโยมไปพร้อมกันแล้วพระพุทธเจ้าของเราก็เสด็จมาตรัสพระธรรมเทศนาโปรดญาติโยม แสดงธรรมตั้งแต่ผู้ยังไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพุทธศาสนาในคุณพระ รัตนตรัยก็แสดงให้ฟัง ตลอดจนถึงทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาผู้ใดมีศรัทธาแก่กล้าปัญญาดี ในขณะที่ฟังธรรมนั้นก็อาจได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาบ้างเป็นพระสกิทาคาบ้างเป็นพระอนาคาบ้าง ญาติโยมสมัยก่อนท่านเป็นถึงพระอรหันตาขีณาสพ ท่านไม่ขี้เศร้าเหงานอนเหมือนพวกเรา เพิ่นภาวนาทำบุญสุนทานแล้วก็ภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม ขยันหมั่นเพียรไม่ท้อถอย ไม่ ติโน่นตินี่ ไม่มัวมาติว่าเราเป็นคนโรคภัยไข้เจ็บ ไปไหนมาไหนไม่สะดวก เกิดมาเป็นร่างกายมนุษย์แล้วไม่ว่าใครๆมันก็มีอยู่นั่นแหละความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเรามองในแง่ธรรมะความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันก็ดีเหมือนกัน คนเราถ้าอยู่ดีสบายไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ความประมาทมันจะเกิดขึ้นมากกว่านี้ เท่ากันก็ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยในร่างกายสังขารของคนเรานั้นในทางธรรมะท่านว่าเทวทูตทูตของเทวดามาบอก เทวทูตเทวธรรมมาบอกมาเตือนว่าเราอย่ามานิ่งนอนใจหรือว่าเพลิดเพลินอยู่กับ ความสุขความสะดวกสบายในโลก ให้พากันสนใจในธรรมะ ในการปฏิบัติภาวนาสร้างบุญบารมีของเราให้แก่กล้า อย่าไปมัวเพลิดเพลินไปตามโรงหนังโรงละคร ดูหนังดูละครทั้งกลางวันกลางคืน ตื่นขึ้นมามัน <coughs> ก็ลืมภาวนาแหละมันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว ไปเล่นไป แต่ในฝ่ายที่เป็นอบายคือว่าทางที่จะจูงใจของเราให้ตกต่ำถ้าเราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่บ้านที่เรือนนั้น มันจะพาให้จิตใจเราบริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด จะได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ระลึกถึงพุทธศาสนา เพราะว่าคนคนไทยคนชาติไทยนี้ นับถือพุทธศาสนามาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้ว นับว่า เราต้องเจริญรุ่งเรืองในทางพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณกาล ขั้นมาถึงเราท่านทั้งหลายก็ให้สืบไปสืบอายุพุทธศาสนา การสืบอายุพุทธศาสนานั้นก็คือว่าสืบด้วยการปฏิบัติบูชานี่แหละดีเยี่ยมกว่าอามิสบูชา คืออามิสบูชาให้ทานอันใดก็ตามก็ดีอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันยังห่างไกล ออกไปอยู่ ถ้าเข้าโซปฏิบัติบูชาคือว่าเราจะต้องนึกเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นึกถึงคุณพระธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้านี้เป็นอารมณ์ ระลึกถึงพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายว่าท่านก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา แต่ว่าท่านมีความภาคความเพียรความพยายามบำเพ็ญบุญบารมีแก่กล้า จึงได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเหมือนครั้งพุทธกาลเราก็กราบไหว้บุญคุณของท่าน ให้จิตใจเรามีกำลังมีความตั้งมั่นมีความสามารถให้เกิดศรัทธา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาขึ้นเมื่อเกิดขึ้นในใจของเราแล้วใจของเราก็จะไม่มีความท้อถอย ในการบำเพ็ญบุญบารมีของเราเพื่อความแก่กล้าสามารถ คือให้ดวงใจของเราที่ภาวนาอยู่นี่แหละกล้าขึ้นมา ไม่ให้ใจมันอ่อนลงไปเหมือนผักต้มจิ้มน้ำพริกนั่น ให้ใจแก่กล้าลุกขึ้นภาวนาในใจ พิจารณาทำกรรมฐานให้จิตใจของเราสามารถอาจหาร โดนั้นสมัยพระพุทธเจ้าคือว่าวัดเชตวันที่กล่าวมานั้น แต่ก่อนก็เป็นที่ดินของ นายเชษ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด มหาเศรษฐีอนาถบิณฑิกะก็อยากจะได้สวนนั้นเป็นสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้า ไปขอซื้อกับนายเชษก็ไม่ขาย แต่ว่าอนาถบิณเมื่อพบกับนายเชษที่ไหนก็ขอซื้อที่ดินตรงนั้นอยู่ ไปพบวันหนึ่งนายเชษก็ฉุนเฉียวขึ้นมาไม่นึกว่ามหาเศรษฐีจะทำได้ ก็เลยพูดว่าใครอยากได้ก็ให้เอาเงินไปปูสิ ปูเงินไปถึงไหนข้าก็นั่นแหละขายตามนั่นแหละว่าอย่างนั้น อนาถบิณได้ข้อคิดอย่างนั้นแล้วก็บอกลูกน้องบริวารให้ขนทรัพย์ที่มีอยู่ ไปปูแผ่นดินสวนของนายเชษนะ ปูไปได้มากแล้วก็ให้นายเชษไปเก็บเอาเงินนะ แล้วก็เอาไปใส่กระสอบไปปูใหม่ เอาอย่างนั้นเรื่อยไปจนได้ครึ่งหนึ่ง นายเชษก็เกิดศรัทธามาเนี่ยเอ เรานี่ก็จะมาเอาแต่เงิน บุญก็ไม่เอาเลยเลิก เลิกว่าเอาละขอเป็นศรัทธาด้วยครึ่งหนึ่ง ให้ท่านเศรษฐีครึ่งหนึ่ง พอได้อย่างนั้นแล้วก็เป็นอันว่า ได้ที่ดินวัดพระเชตวันมหาวิหาร จึงมีชื่อร่วมสองชื่อสองนายนะ เชตวัน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีหนึ่งกับนายเชษร่วมกัน ทีนี้มหาเศรษฐีคนนี้ศรัทธาแก่กล้า นับว่าแก่กล้ามากคนเราสมัยนี้ดูจะไม่ถึงท่านเศรษฐีคนนี้ พอได้ที่ดินแล้วก็สร้างเงิน เอาเงินมาสร้าง โบสถ์วิหารกุฏิพระอาศัย หมดไปเรียกว่าสิบแปดโกฏ สมัยนั้นเพิ่นเรียกโกฏ สิบแปดโกฏ ก็เสร็จเป็นวัดวาศาสนาขึ้นมา เมื่อสร้างเสร็จสิบแปดโกฏแล้วก็ทำการฉลอง อีกสิบแปดโกฏ ซื้อที่ดินสิบแปดโกฏแล้วก็สร้างสิบแปดโกฏ ฉลองอีกสิบแปดโกฏ ตอนนั้นมาก็เรียกว่าบำรุงพระศาสนา มีอะไรอะไรทุกอย่างในเรื่องการเงินการทองสั่งทางศรัทธาแล้ว อนาถบิณนี่ไม่ได้ท้อถอย และในวัดเชตวันนั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็โปรดปรานที่สุดคือว่าอยู่จำพรรษาที่นั้น ยี่สิบกว่าปี เดี๋ยวว่าให้ความสะดวกแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร นักบวชทั้งหลาย ที่นั้นก็เป็นที่ศูนย์แห่งการอบรมพุทธศาสนาหลวงตาที่นั่งเทศให้ฟังนี่อินเดียนี่ก็ไปมาสองครั้งแล้วไปดูสถานที่โบรมโบราณ ที่สถานที่พระพุทธเจ้าของเรา แต่เวลานี้แขกอินเดียนั้น มันเสื่อมไปที่ก่อนแต่เสื่อมนั้นแต่ก่อนก็เจริญอยู่ มาตอนอิสลาม ฮินดูเข้ามาทางภาคเหนือ เป็นนักรบ ฆ่าฟันลันแทงใครไม่เข้าศาสนาของเขาแล้วก็เอาให้ตาย ฆ่าได้ฆ่าพระฆ่าคนต่างศาสนาเขาปลุกปั่นคนหนุ่มว่า ถ้าฆ่าคนต่างศาสนาได้มากเท่าไรก็เป็นบุญเท่านั้น คนหนุ่มก็ฆ่าเรื่อยไป ส่วนทางพุทธศาสนานี้ก็คือว่า กลัวบาปแบบนี้ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าฆ่าสัตว์ก็บาป ถ้าฆ่าคนเราก็บาปใหญ่เลยกลัวบาป ไม่ต่อสู้ ปล่อยให้ศาสนาอิสลามคนพวกนั้นฆ่าอย่างเดียว ก็เลยพ่ายแพ้ทางการบ้านการเมืองเขาก็ยึดอำนาจ ศาสนาก็ล่มจมมาตั้งแต่นั้นมา เมื่อเขาได้เป็นใหญ่แล้วก็ปิดเลยทีนี้ไม่ให้ลูกเต้าหลานเหลนที่เกิดมาสุดท้ายภายหลังได้เรียนได้ศึกษา ศาสนาก็เสื่อมมาโดยลำดับจนเวลานี้ก็ยังมีลังกาบ้างประเทศไทยบ้าง ไปเผยแผ่สร้างวัดสร้างวาแต่ก็ยังกระเตื้องขึ้นมาไม่ได้ เพราะว่าแขกมันไม่ใช่คนมันแขกแขกปากหนวด ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาไม่ได้ถ้าเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าไปสมัยนี้มันเยาะเยาะเย้ยหรือมันไม่เคยเห็นเป็นธรรมดา แล้วก็ผู้ไปเผยแผ่พระศาสนาทางโน้นก็ไม่มีฤทธิ์มีเดชเหมือนพระพุทธเจ้า เขาก็ไม่เชื่อแล้วนี่ เหาะเหินเดินอากาศก็ไม่ได้แสดงธรรมก็ไม่ถูกจิตถูกใจเขา ก็เลยยังยังเสื่อมอยู่มากยังไม่เจริญ นี่คือว่าให้เราท่านทั้งหลายอยู่ในประเทศไทยช่วยกันรักษา พระศาสนา พระศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ จะสืบเนื่องต่อไปได้ก็อาศัยพุทธบริษัทสี่คือภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทั้งสี่นี่แหละช่วยกัน ช่วยกันจรรโลงตามหน้าที่ของตนของตน และผู้ใดพอที่จะปฏิบัติภาวนาทำความเพียรละกิเลสได้ ก็ภาวนาอยู่ที่บ้านที่เรือนของเราก็ได้เพราะว่ามรรคผลนิพพานนั้น ไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่ที่หัวใจของเราทุกคน ถ้าเราทุกคนอยู่บ้านก็ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนา มีลูกเต้าหลานเหลนเกิดมาในตระกูลของเราก็ช่วยกันอบรมสั่งสอน อย่าไปปล่อยให้ทางโรงเรียนอย่างเดียวไม่พอ พ่อแม่ผู้บังเกิดเกล้าก็ช่วยอบรมสั่งสอนเด็ก ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่มาแหละทีเดียวคือว่าเมื่อเราตั้งครรภ์จะมีลูกกับเขาในโลก ก็ให้รักษาศีลห้าประการ เมื่อเรารักษาศีลห้าประการแล้ว ดวงจิตดวงวิญญาณของคนของสัตว์ที่จะมาเกิดนั้นก็เป็นดวงวิญญาณดี ถ้าผู้ใดไม่มีหลักศีลห้าอยู่ในตัว เวลา โลก จะมาเกิดก็ เปรตมาเกิดบ้าง ยักษ์มาเกิดบ้าง มารมาเกิดบ้าง สัตว์นรกมาเกิดบ้างก็เดือดร้อนเหมือนทุกวันนี่แหละ ดังนั้นพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เป็นผู้โปรดสัตว์ ในวันหนึ่งหนึ่งตอนเช้าโปรดสัตว์ในทางบิณฑบาต ตอนบ่ายๆเย็นๆตัดพระธรรมเทศนา ตอนพบค่ำ ปโดเสภิกขุโอวาทัง ประทานโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ องค์ที่ยังไม่ได้สำเร็จโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตา ท่านก็มาฟังธรรมพระพุทธเจ้า สอนสมาธิภาวนาให้ละกิเลสราคะโทสะโมหะ อย่ามาเห็นแก่ความสะดวกสบายตามกิเลส พระสงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลเมื่อสดับรับฟังแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยดีจำให้แม่นท่านก็ไปเดินจงกรมนั่งภาวนา ท่านไม่ขี้เศร้าเหงานอนเหมือนคนไทยสมัยนี้ ไม่ขี้เล่นขี้สนุกเฮฮาเหมือนคนไทยสมัยนี้ คนสมัยก่อนเพื่อนมันขยัน ตื่นนอนขึ้นมาก็ลุกขึ้นยืนหยัด ภาวนาพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่ใช่ไปบิณฑบาตมาฉันแล้วก็นอนหลับไม่ภาวนาไม่เป็นอย่างนั้น ท่านมันขยันที่สุดนะพิจารณากายคตาสติกรรมฐาน ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกท่านให้พิจารณาว่าเป็นปฏิกูลไม่งาม เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมท่านก็เจริญกรรมฐานเหล่านี้แหละ หรือว่าภาวนาพุทโธอยู่ตลอดเวลาทุกเวลาทุกลมหายใจ สาวกในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็ช่วยโปรดช่วยสอนเพราะว่ามันมีหลักอยู่ ไม่ว่าจะลืนตาขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดก็เห็นองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในใจของคนสมัยนั้นก็เต็มเปี่ยม ความทุกข์ความเดือดร้อนนิดๆหน่อยๆนั้นมันก็มีอยู่เป็นธรรมดา ถ้าไม่รุนแรงท่านก็ตื่นขึ้นลุกขึ้นทำตามธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า นอกจากนั่งสมาธิภาวนาทำใจให้สงบแล้วท่านก็เดินจงกรม ภาวนาเดินจงกรมภาวนาเพื่อชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์ผ่องใส บางองค์นั้นก็ได้สำเร็จมรรคผลเร็วองค์ไหนที่ได้สำเร็จมรรคผลเร็วนั้น ก็ให้เข้าใจเถิดว่าองค์นั้นท่านทรมานกายวาจาจิตของท่านมาหลายภพหลายชาติแล้ว มาชาติปัจจุบันมัน มันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้จะได้บรรลุมรรคผลแล้วเหมือนผลไม้ผลละปลูกในสวนของศรัทธาญาติโยมมันแก่แล้ว มันจวนจะสกจวนจะหล่นแล้วพอได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็ ก็สุขใสเรียกว่าภาวนาได้บรรลุมรรคผล ทีนี้คนเราสมัยนี้นั้นบางคนมันยังอ่อนบางคนก็แก่แล้วแต่ว่าเจ้าของเองไม่รีบเร่งภาวนาก็เลยไปอ่อนตามคนอ่อนไป ไม่ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวก ศรัทธาญาติโยมสมัยครั้งพุทธกาล ท่านแก่กล้าสามารถจริงๆเรามันคนอ่อนแอท้อแท้ จะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็กลัวเจ็บกลัวไข้กลัวทุกข์กลัวยากลำบากลำคาญ